ส่วนภาพรวมค่ะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเจ็ดจังหวัดยังคงปกติ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังคงจัดกำลังพร้อมรับสถานการณ์ในทุกพื้นที่โดยเฉพาะนะอีกหนึ่งพื้นที่ที่หลายฝ่ายติดตามกันอยู่ก็คือที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เมื่อวานก็มีภาพชาวกัมพูชามีการปักธงชาติที่ชายแดนด้วยนะคะแต่ว่าล่าสุดมีการนำออกไปแล้วค่ะ โดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพานะคะก็มีการรายงานสถานการณ์ในพื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะเช้านี้เนี่ยสถานการณ์ปกตินะคะไม่มีชาวบ้านฝั่งกัมพูชามาชุมนุมประท้วงที่แนวรั้วลวดหนามส่วนฝั่งไทยยังมีเจ้าหน้าที่ทหารเฝ้าระวังตลอดแนวเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย ส่วนกรณีภาพชาวกัมพูชามีการนำธงชาติกัมพูชามาปักเสาธงหน้าแนวลวดหนามพื้นที่บ้านหนองจานตามที่ปรากฏตามสื่อออนไลน์เมื่อวานนี้ค่ะจากการเข้าไปตรวจสอบล่าสุดนะคะภาพนี้แหละคุณผู้ชมคะแต่ว่าเป็นภาพเมื่อวานนะพบว่าชาวกัมพูชาเนี่ยนำธงดังกล่าวออกไปแล้วโดยทหารกัมพูชาห้ามปรามการกระทำดังกล่าวคาดว่าการดำเนินการนั้นเป็นการทำคอนเทนต์ค่ะเพื่อลงสื่อออนไลน์แล้วก็นำลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้สั่งการให้กองทัพภาคที่หนึ่งดำเนินการแจ้งความเอาผิดพร้อมมอบหมายกระทรวงการต่างประเทศค่ะมีการทำหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ